ซดเองเลยได้ยาแซ่บบ่ลูกหลาก๋วยเตี๋ยว
ไปกินมากินทำไมแม่
บุญน่ะแม่แม่คุณอืม
เอาตำบักหุ่งกับมีเนี่ยน่ะ
เลยแล้ว
เออแซ่บหลายบ่ลูก แซ่บหลายบ่
ลอยเพียงลอย
เออเออเออระวังเปื้อนนะ
เออคอยสดเออเออ
อืมอืมอืมเอาซดดีๆซดดีๆ
หอดบ่ลงหอดบ่ลง
อื
แย่หนูกะรุ่นนะ
ม โอ้ยรุ่นน้ำเอามันจะได้เปลี่ยนอยู่แล้วสุดเนี่ยเอากินเลยลูก
โอ้ ยสวยแต่โอ้มันแซ่บ
เช็ดหน่อย
เออเช็ดหน่อยย่าย่าทิชชู่อย่าประมาทนะมาดเอาทิชชู่ให้หน่อย
อู้ยแก่หุ่น
เขาบอกว่าเขาเช็ดหน่อย
อยู่แก่หุ่นมองขาดมองขาดมองแบบนั้น
เช็ดหน่อย ทิชชู่
ตายแล้ว
ทวด ทวดกินน้ำแม่ทวด เรียกเอิญทวดได้ละ ลาเอิญทวด เออ เอิญทวดกินข้าวแน่ ทวดกินเตี๋ยวไหม
อ่านี่ฮะเช็ดเช็ด
เออเช็ดนั่นเอ
เอ
อเช็ดกันละเอ
อนั่นเช็ด้
ย
เวลานั้นให้เขา
แม่
เนี่ยเอา
อ๋ออ๋อลืม
มันคือไม่ใช่บีเนาะลืมอีกอะ ลืม
หัวเรียว
อะไรนะ มันมันหายร้อนแล้วยัง โอ้อร่อยไหม อืมแซ่บโอ้ยเบิ้งเบิ้งขอดิพาลูกขอกินด้วยบัดโอ้ทวด
อู้ เอาไว้โดนๆเนี่ยให้มันสุก
เรียกทวดกินหน่อย
เออเช็ดเออเช็ดเออเช็ดอะไรเออเอา
กินข้าวนะเรียกเรียกยายเรียกย่ากินหน่อย
ไปสดไปเลยกู
เรียกย่าแตนหรือยังลูก เรียกย่ากินหน่อยนุ่นย่าอยู่นุ่นเรียกย่ากินก๋วยเตี๋ยวหน่อย
เทียหน่อย
เออก๋วยเตี๋ยวหน่อย
เขียว
หืนไปนี่
ไม่ กินได้
บอกว่าท่านแห่นั่น
ไม่ไม่กิน
เออพอได้เดี๋ยวถามด้วยล่ะ
ทวดทวดหนู ทวดหนูกินหน่อย ให้กินเองเลยนะคะโอ้เช็ดโอ้ยเปื้อนก็เช็ดนะคะ
เช็ดเลย
โอ้ย
เป็นผู้นี้ว่าเช็ดปะ
มันอันนี้มันเปรี้ยวมันเผ็ดลูกไม่ต้องกินไม่ต้องใส่
เป็นผู้นี้กินลูกเดียววะ
เอาทิชชู่มา ทิชชู่ไปไหน
มีคน
เออช้อนนั่นแหละหนูไปเอาทิชชู่มาหนูหนูย่างไปเอา เร็วๆ เนอหนูย่างน่ะหนูพุกกันละ
เอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวเช็ดให้กันแน่สู
ย่าย่าจะทำอะไรให้กินไม่รู้อ่าของหนูคนละอันนะลูกนะเนี่ย เฮ้ยนะมัดเนี่ยทำอะไรก็ต้องทำสองอันที เนี่ยเห็นไหมต้องกินเองนะคะ
โอ้ยเออ
โตขึ้นหนูจะได้กินข้าวเป็นเออเอาเลยค่ะลุยเลยค่ะ
เออโอ้ย เช็ดดีไหมเธอ
สายลุยค่ะเช็ดเองค่ะเช็ดเองเอาทิชชู่มาเช็ดค่ะเออเอาไว้เหมือนเก้าแล้วไปแต่ย้ายกินนั่น กินร้านกินว่าเหมือนกับมันย้ายกินคือเก้าพี่น้องเอ้ยเอาเสียบได้บ่ลูกเอ้ยเสียบบ่ได้บ่ คุ้มเสียบลูกชิ้นดินั่น
ใช่
เสียบเสียบได้ไหม
เทียบเทียบ
โอ้กูจะเจอ
เสียบ
นี่ไง
เออเออเอาให้คนนี้ให้คนนี้ก่อนนะ
เรื่องนี้นะ
เทียบหน่อยเทียบหน่อย
จ้าจ้าเฉียบหน่อยเฉียบหน่อย
ไม่ร้านก่อยเบิดคำ กินข้าวสองคนเลยประจวนหาคำคนน่ะ
อ่ะค่อยๆกินนะคะค่อยๆกินโอ้ยเอาครั้งหมกเลยเหรอ
อย่าเห็นว่ากับผู้เก็บ
เอา <laughs> เออทั้งนั้นก็พอทั้งนั้นใจลุงดู อืมอืม
กินกินเออกิน
กินเลยเออเออ
กินกิน
<laughs> เดี๋ยวยายกลับกล้องหน้าก่อน เอ้ยคุณยายเดี๋ยวกินข้าวกับเด็กๆกัน
นี่ลงไปด้วย
มายายหนูมา หนูมาลองกินตับหุ้งแม่เสียบดิ
จับใจจริงเด้
เออแซ่บอร่อยจังนะแซ่บนะแม่นะ
แม่นะ
อืมแม่หนาแม่หนา แซ่บนะแม่นะเออ คุณอ่ะ
ใครใส่
ตำบักหุ่งมีคนพักเกษตรคุณเอฟมาขอยเห็นเจ้าเด้ขอยได้สั่ง ขอยบ่มีหมูกิน ไม่ไม่ได้ไปอยู่ในเฮียนนอนจะตื่นก่อนพะนะ
นี่เด็กก็บอกกินน้ำดี
บ่
นี่เปลี่ยนไม่กินอะไรพวกกันนี่
กินแตะไข่กับชมพู่หนมถุงตัว เปิดยากเถอะละ
มัดจังไหนเด็ก
เนาะ
บอกเดี๋ยวเดี๋ยวจังเลยจังว่าเอ้า อัน แค่มียังเจ้ากับแม่หน่อยไหมเท่ถิ่มเราหน่อยไหม
ยัง
แต่
ไม่บี เท่ถิ่มเลยโอ้ถ้ามียังเจ้ากับแม่
เอา
เอานางกินนะแม่
ขอ
อือหือ
อ๋อ
จ้าเออขอบคุณค่ะ
เจ้าไปเฮ็ดหยัง
เขาจะใส่เส้นบ่เออใส่เส้นว้ายกินเป็นบ่จ้ะวะเดี๋ยวย้ายเอาเส้นใส่ให้
ว้าวเก่งแต่ว่า
นี่ไงลูก
นั่นยิบกินเส้นมัน
เออนะเอาหยิบเลยค่ะลุยเลยค่ะ กินเองเลยค่ะเอออย่างนี้แหละเนี่ยเขาเรียกว่าช่วยเหลือตัวเองได้ต้องกินเอง ที่เหลือยายจะเป็นคนเช็ดเองนะคะ อ่าขอให้หนูลุยเลยแล้วหนูยายจะอาบน้ำให้นะคะ
เอ้ย
โอเคไหมคะ
กินกินคือเขากินเนี่ยเขาอยู่ในโทรศัพท์เหมือนเนี่ย อันยำผักกับยำ
กวมกวม
อืม กินเป็นนั่นนั่นเลย
เขากินอิ่มก่อนเขายังกินก๋วยเตี๋ยวนะ <laughs> แม่จ๋า ซิมมึงแน่
นี่แม่ก็ได้ผู้นั้นเป็นผู้ขอจะของสูตรจานมาหาผู้นี้เนาะ
เอาสิ
สายตาเขาเหี่ยงมาก
ใครเป็นคนสูตร
เอาแล้วสูตรไม่เองสิ
สูตรไปเอง
ติ
น้ำแบ่งให้กันนี่นะ อันใดเขาก็เป็นมัดหัวมัดสยาเอ้ย
เหี่ยงตาแล้ว
อีละอีละก้อนจะกินขอดาวให้ยายเนี่ย
ดอกแม่
ดาวแม่ เป็นไงรู้เจ้า
ดาวแม่ดาวแม่ เห็นบ่
หนูก็แมวกินว่าเขาปากก็เป็น
ก็แยงแดงแดงอะไรสิว่าเผ็ดแดงที่ขึ้นนี่
อืมมันบ่มันบ่เผ็ดที่เห่า
หัว ลองดู
บ่แม่นบักฮุงเฮิม นี่แม่บักฮุงเฮิมนี่นี่
นั่นเดียวพริก พริกแดงขึ้นนี่
กล้าไปไกลสุดละ โอ้ยแขวนลืมซื้อน้ำแม่เขาว่าสิ น้ำเหมือนไปลูกหันเหมือนเลยสิ
ใช้หอดกุ้งตัว กินกุ้งมัน
มีหมด
เหมือนอีหลีเดี๋ยวสิโทรสั่งน้ำก่อน
ก็กินไปจะแซ่บไหม
ไม่หยังลูกไม่หยัง กัดมือเจ้าของ
โอ้ไหนไหนลูกไหนไหนอะไรลูก
บ่เอาหยัง
โอ้กัดมือตัวเองเหรอคะ
เออ
แสบแห้งโอ้ยบ่มีปัญหา กัดอีกก็ได้คันบ่เก็บ
ไม่เอาไม่เอาเนาะ
ไม่เอาไม่เอา อืมอร่อยไหมคะ อ้าวกินเลย
แม่ลูกก็ตะเกียบนะ
อืม อืมอื
เอาไหมมา
ม อืมอร่อย
ประหยัดสมเขาไว้เลยสายตาที่ขาดเขากับเปิดเคียงเนาะ
อืม
นี่ยัง
เอ็ดเอ็ดเออ อะอะไรนะคะ เอาช้อนมาแล้วเอาช้อนมาเอาช้อนมา โอ้เอามาจะเขียบเหรอ ไม่จะเขียบมีอันเดียวลูก
อ๋อ
ไม่จะเขียบก็ต้องเอา
อ๋อมันบ่ถึงมันบ่กรอบ
เออมันเด็กมันเล่นไง เด็กเขาเล่นไง
เขาเคยออกไว้นะ
เช็ดเล่นหน่อยหนูอย่าโยนของยายใส่อย่าโยนอย่าโยน อืม
คนนี้กินมันก็เอาไปเนาะ
อืม
เป็น
คนนี้
แน่แน่
ตะข้างตะขาเบื้องเสียง
หนูอย่าเห็ดเห็ด บอกแล้วไม่ฟังเดี๋ยวเหอะนี่ไม้เรียวนี่ อย่าลูกอย่า ช้อนหน่อยช้อนหน่อยไม่ตะเขียบมันละ
งแม่
ไม่ตะเขียบมันละเผ็ดเด้เผ็ดเผ็ดนะเดี๋ยวยายจิ้มก่อน
ไอ้ร่างนั้นมันเทียมมึง
เผ็ดบ่
ไม่
เผ็ดไป
หนักหนักสิเผ็ดไม่เผ็ดแล้วพนักร้านวะ
ไหน
อ่ะไม่เผ็ดละ
มันมีแต่ถุงไหมลวก
เรียนนิดหนึ่ง
เผ็ดไหม
มันก็เฮ็ดเป็น
อืม
กินแล้ว
<laughs> กินแล้ว
ไหน เจ็บเจ็บเจ็บ
แซ่บแซ่บถ้าได้ได้ดาวยักดวงอยู่ว่าได้สิบดวง
เจ็บ
เผ็ด <laughs> เผ็ดเผ็ด มาแล้วดาวมาแล้วค่ะ ใครนะภาษาอังกฤษอ่ะอ่านว่าอะไรน่ะ อ่านว่าอะไรไม่รู้
เพชร
อืมมันมาเรื่อยๆแล้ว
เพชรจ้า
คนเดียวนี่แหละ
มันมามามาสองเอาไหม
อ๋อเหรอยี่สิบดวงขอบคุณค่ะ ขอดาวแน่ว่ะ
สองสามสาม
เอาเสียงเขาเนี่ยเสียง
จำบ่ จำบ่
จำอยู่
จำบ่
โอ้ยเลยสดอ่ะ จำอยู่
ไม่
นะ มาแล้ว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 หมู
จ้า
อืมกล้ากัน ให้พี่อันนึง ให้น้องอันนึงให้น้องอันนึง เออจิ้มคนละอันให้ละ ว่าไม่จะเขียบจำเป็นมันต้องคนละขา นะคะ
ขนมเค้กนั่นเขาออกที่เดียวเนี่ยมา
จังหวะ
เอาแล้วเพียง
อุ้ยอร่อยอ่ะก๋วยเตี๋ยวอร่อยมากค่ะ
พี่แม่มันมันเกิดตามตามบอกคุณหมูไหม
เผ็ดนะเผ็ดนะลูกนะ ฮะ
นี่ก็ตามห้อง
อืมอืมอืมเป็นหน้าเขาไปหน้าบ้าง
แม่กินกับเขานี่
มันมีหรอ
มามามา
แต่ว่ามันเผ็ดเนี่ย
ลูกเอาต้นน้
มันตายบ่
ำต้นน้ำต้นน้ำลูก ต้นน้ำ เออหอยมาไหมนะหอยไหม
เห็นไหน
เอามาเลยล่ะเอามาเลย
เห็นไหน
อย่าทำอย่าทำลูกอย่าท
นี่หอยตรงนี้ เผ็ดบ่เจ้า
ำเออ
เจ้าจะบอกง่ายเลยเจ้าเผ็ดบ่
ละ
นั่นเอาอัน
แม่ไปขอคุณไป
เขาที่แม่เขาบ่กินหรอก
นั่งตำกล้องนั่นแหละ เนี่ยเรียบร้อย งานสวัสดีกล้องด้วยนะนะกล้องดักกล้องดักได้กล้อง
ยา เอาติ ไม่เห็นขอโทษค่ะ
เอามาเนี่ย
เดี๋ยวไปตามคุณมามาหลามาเอาพี่
เอาไปไปตั้งคุณล่ะ
หล หลายเลยอ๋อ
บอก
ลา
กันละ
มาอ่านบอกว่าโอ๊ยไม่ยังอ่ะ ยังแตกมัด
แม่แม่บ่แม่นแม่นั่งทับถุงน้ำสุ่มติ
แม่น
โอ้แตก
เสียแค่บาทนี่
แม่คอยนั่งตรงน้ำส้มแตกโคกันนี่
อันนี้
จะป้อง
แตกป้องเลยแล้วแม่งนี่
ไปเปลี่ยนกางเกงเด้อเจะขวางอ่ะ
ของของของพร้อมสิแม่เปลี่ยนทั้งเจ็ดเลยตัวนี้
เสียบเหี่ยวแล้วครับ
เอาขึ้นหลักมาก็ได้แก
แล้วแม่แม่เอาแพมเพิร์สมาโอ้เอาทิชชู่มาให้แม่แม่
อยากบ่ จะชูมาหาเจ้า
มันหนีจากทิชชู่ไว้หรอกไอ้หน่อยเอาเล็กหน่อยมูนี่ ต้องอยู่กับทิชชู่ตลอด
แตกเลย
แตกเลยเดี๋ยวเนาะ
พอเจ็บ
มาเลย
พลอยเหรอทำ
บัก
ใช่ไหม
กระโดดเราสิไหม
พลอยใช่ไหมทำอ่ะ
อ้อมกับมันกิน
พลอยหรือเพชรทำเออกินแล้วลูกกินผักกินผักเยอะๆลูกนู่นนู่นไปหันใส่กล้องหน่อยกินผักอ่ะนี่นี่เอากินให้ยายดูหน่อยกินให้ พูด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 เก่งบ่หลานข่อยเออ
เฮ้ยจิ
หลานข่อยบอกไงขึ้นอย่างนี้สิโอ้ไม่กินมันเผ็ดเหรอลูก
มาเจ็บ
เจ๊หลายสิเผ็ด
เอาเช็ดหน่อยเช็ดปากหน่อยลูก เช็ดปากหน่อย พี่พลอยพี่เพชรน้องเพชรเช็ดปากหน่อยลูก โอ้เผ็ดเหรอลูกโอ้เผ็ดอีกแล้วเหรอลูกข่อยกับเผ็ด
อะไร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  กับไปกันนะ
เออเผ็ดด้วยนะ ระวังเผ็ดนะย่านะ
กูกูกู
เออเออ
มาแล้วมันดีกว่า
นั่งลงนั่งลงนั่งลง
เอาอันไหน
เอาเอาหอยเอาหอย
โมเมียนเอาไห่ว่าหันแล้วว่าเรา
ไม่ไม่อย่าเอาใหญ่เลยขนาดนั้นเอาอันเดียวแล้วให้เขา
ไม่ใช่ตอนแรกนึกว่าหลานกินแล้วไงก็เล่าก็เลยขออีก
โอเคเอานั่งลงยายให้ยายนั่งลงหนูต้องเข้าใจเขานะนั่นน่ะอ่ะให้เขาแคะไปเลย
นี่นี่ โอ้ตัวพ่อเราเตรียมไม่ไปแล้วนะแม่
แม่เขารู้ทุกอย่างอ่ะนั่งลงเดี๋ยวยายให้ยายขอขอเสียกหน่อยยายยายโอ้ขอไม้อ่ะอ่ะได้แล้วเนี่ยอ่ะหนูจิ้มเลยค่ะหนูทำอยู่นั่นแหละจนว่ายายกินเสร็จนั่นแหละหนูค่อยได้กิน
มันเฮ็ดได้ กินตัว
เออเรียบร้อยแล้วนั่นแหละทำเลย
เอาเอาอันนี้เอาให้เอา
นั่นอืม
กินแล้ว
เจ้าน้ำเจ้าหลง
นี่บีมาเขาไปว่ะ
กินบ่เปิดตรงนี้
ว่าเขาบ่ว่าดอกมันแรงสุดละ
นี่ละ
กินมาที่นี่ก็ไป
กินหมดแล้วกินแล้ว
ได้ไหม
ได้
ได้
แต่ลามันลื่นมันเฮ็ดไว้
ไง นี่ไง ได้ไหมลูกยายทำให้นะ
หมู่บ้านหมู่ก่อนมันมันดี
อ้าวนี่มันหมดแล้วนี่ลูก
เอาแสดงว่าเราจิ้มละอีจ้ะ
นี่ไงเขาเห็ดเองกินเองโดนๆได้เห็ดจะนึงยายข้าวกินก่อน
ที่จาน
เออโอเค
มัด
มัดบ่เข้าใจเนาะ
นะ
เข้าใจว่ามันเป็นเรื่องที่
อึ๊บอึ๊บนี่ไง
จ้า
จ้า
ไม่ไม่
เอาไม่สิ
อ้ำ
ไม่ไม่นัดไม่น้ำต้มหอยเครื่องหมอรถอ่ะ
แม่มึงเนี่ยเต็มกล่องเพื่อเจ้ามานั่งบังข่อยไว้คือเก่าแหมเฮ็ด
เฮ็ดไอ้ไอ้มัดใส่เอาใส่แต่มันไอ้มัดกินดีเออ
ดูย่ามเท่าไหร่เมื่อกี้เนี่ย
พันหก
โอเคกับมุกเจ้าผู้เก่าเหรอกลับมาเบิ่งข่อย
อันนี้ไม่ได้ไปกินแล้ว
อ๋อ อ๋อนี่แหละเดี๋ยวโน้นนะจ้ะโอ้ยเนาะไม่ใหญ่นี่เออไม่เอาไม่ใหญ่ยายเนี่ยเขาโยนมา
จ๋าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมัดเอาให้
ก็ที่แรกว่าจะอ้อมเหรอเนี่ย
คอยซื้อที่บ้านซื้อแบบนี้ก็ได้กินอันอันได้ไหมไหมห้อยแช่น้ำไปจะน้อยที่ปล่อยอ่อน
เพชรเพชรจ๋า
ไม่
เอา
อร่อยแล้ว
อร่อยแล้วย่า
อร่อยแล้ว
นะคะ
อร่อยแล้ว
อืมอร่อยแล้วมา
อร่อยแล้ว
หมดแล้ว
อร่อยแล้ว
อืม
กินเลย
กินเลยกินเลย
เนื้อมันอยู่เนาะ
อืมกินเลย
เขาจำน้ำมันอันนี้บ่
จำเลยเขามาจำได้ป่าวะเนี่ย
แม่พี่เอาเกียร์ใช้หลายใช้หลายเลี้ยวใช้หลายเลี้ยวพะนะ
อ่ะ เดี๋ยวเขาจำ
เข้มแล้ว
มันรู้ว่าจะเม็ด
เข้มแล้วเข้มแล้ว
มันนวลแซ่บ
โอ้ยมันฟ้ามาจับมือเขาโยงใจเลย
กินไม่กิน
ข้าวใส่หน่อยลูกข้าวใส่หน่อย
มันอิ่มแนวดอกเดี๋ยว
ไม่กิน
อืม มันคงจะคล้ายถิ่มอยู่มุเจ้าว่า เปียกหอย <laughs> ไม่ไม่ไม่ต้องกัดลูกไม่ต้องกัดกัดไม่ได้หรอกลูก คายทิมเออคายทิมนี่เกลียดมัน อืม หนูต้องทำเป็นทุกอย่างหนูต้องอยู่หนูต้องฉลาดหนูต้องทำให้ได้ หนูต้องอยู่ เออ หนูต้องอยู่ให้ได้แต่ว่าหนูก็อยู่ลื้อเกินไปมันก็ไม่ไล่นะ ไม่ไล่นะเดี๋ยวอ้วตีเลยอ่ะ ถ้าใครลื้ออ้วตีเลยนะ
ไปผู้ใด
มา
ยิงไปยังมาจะใส่
อาโตตีนะไปซื้อว่ากระนวนมาหัน เอาไปตลาดแล้วไป เอาไปเอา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  เอานั่นไปซ่อมไว้ เคียงตัดใหม่มา
มันบดหรอกว่ามันสิออก
ไม่ ไม่ไม่อย่าเลิกจะมันน้ำน้ำ
ค่ะ ทุกคนติดตกบ่
นี่เดนี่เดนี่เด
ว่าน้อย
นี่เดนี่เด
นี่เด้เอานี่บอก เอาไม้บอกไหนแม่เบิ่งดู
มันสิเล่น
เอาเอาเอานวลไปขายเขาจิ้มหมดยัง
ก็จังว่าแม่แตนเราให้เท่าละอัน
นี่ไง
จิ้มได้บ่
นี่ไง
บ่สิ
อันนี้ยากินไป
กินหอยดีดี
ว่าเนาะ
ให้อ้ายหยอกแน่ ให้อ้ายเว้าแน่
เลิกเลิก
อย่าแกะอย่าแกะออกอย่าแกะออกอย่าแกะออก
ไปแกว่ามันบ่สวย
มัดมัด
บ่มันมือบ่ว่างนี่
เขาแกะออกดอกมันบ่เย็น
ไปหาไม่เรา
เดี๋ยวเดี๋ยวกินเอา
ว่า
อืม
เอิกเอิกเอิก
โอเคโอเคนะ ไม่ไม่ไม่ได้
อืม
โอ๊ยคุณละลบนั่นบ่ทัน มีเสียดหรอก
ใส่ดอกไป
นั่นน่ะยายเท่ายายเท่าน่ะอืมให้ยายเท่า ทวดให้ทวดกิน
เอาอีหลาม
นั่งลงลูก
อีหลามเอาอีหลา
อ๋ออะไรลูก อ๋อขนม
เย่ กินขนมกินนะ
นั่งลงลูกนั่งลง
เดี๋ยว
อืม
ผู้หนึ่งออกผู้หนึ่งเข้าไปเสียบทันทีเลย
อืม เผ็ดเหรอคะ
หวาน
เผ็ดตรงไหนน้องเผ็ดอะไรคะ
อืมหวาน
กินไก่ไหม
อร่อย
นี่มันไปเอาเลยเลยเลย
จักเดี๋ยว
มันหูว่าเปล่าไปเยอะกว่า
เล็กเล็ก
เราก็ให้เราขวนเนาะ
เล็กเล็กเล็ก
ไอ้
เสือมันบอกยามันบาป
งาแล้วมันบาป
โอ๊ย <laughs> หยับ
มันบาป
เมื่อนหมูสิลูก
แต่งานมันบาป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 
อ๋อเมื่อนหนู เมื่อนหมู
บ่าเอาเถอะเด้อ
มาแล้ว ตัวตายแล้ว
อืม
อืมหมองว่างขากันเลย
เออ
ตัวตายแล้ว
เอา
ตัวตายแล้ว
ตัวตาย มันยังเล่นอนตาเล่นอนตายแล้วนะ ไว้ว่าหลับเลย
อายุยืนได้ยี่เท่า
อืม ยืนเลยเยืนยืน
ปุ่ม
ก็เย็น
หมองว่างขาแล้ว
ไปก่อน
แต่บ่
ไปคุ้ม เอา
เอา
เสียเจียว
มันเผ็ดแล้วเหรอไม่กินใช่ไหม
เพชรเอ้ยเพชรมาเด้อ
อืม
เสียเจียว
อร่อย
เพชรเอ้ยเพชรมาเด้อ
ไม่ไม่ไม่
เผ็ดมากเลย
ไปมอไปมอ
ไม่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 
ยังไม่หวานยังไม่
ไม่
เอาหอยสิ
เพชรไปเที่ยวบ่เพชร
ขอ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 มาเด้อขอหอย
มัดขอมัด
อืมขอจากก่อน
ตา
อืม
ไม่เจียว
วางไว้เนาะ อร่อยไหมคะ อร่อยไหมมัดจะมัดมาจิ้มใหม่ เขาคืนคืนให้
เออเออเออ
เฮ้ย
แดง
เฮ้ยมันจะเอ๊ะ อืม
มันสิฟัด
อืม ไปไหม
ไป
ไป
แม่นั่งงามข่อย
บ่คือผู้นี้ดิ เห็นได้กับบ่คือ
ไปเล่นแล้วไอ้
คอย
แกแก
คอย
ผู้นี้นั่งอยู่นั่งกินเด้
แมวแมวไอ้แปม
อืม
เด่นน้ำผู้นี่ผู้นั้นมา กัดมันแหลน
นั่นแหละมันกัดแมว
ไอ้แปมเลยว่า บ่เอา
คักก็หมาดิ
เอาควายกันแมวมัน
อืม
คือตัวเล็บมันจะซื้อมันก็ให้
มันมาถือขาดมันมันก็สิกัดตัว
เขาเล่น
โอ้ย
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 ตัวหายานี่แหละยังมาเลี้ยงกับบ้านที่เราโทรศัพท์เขาถือโทรศัพท์ เขา
โอ้แม่ผมไม่ได้
นี่ร้านไปใจขายของเราสิ
เอาถุงของขายดีกว่า
ยังมาแรงจะขายบ่ บ่ขายได้ยังมือเศร้าก็ยังมือเศร้ายังมาแรงหาขายหากับเขา
แม่น
หาตลาดของ
เป็นถุงแรงก็ดีเลยบอกให้มันมา
เมื่อตลาดเมื่อตลาดน่าจะขายอยู่เลย เขาเห็นมันหมดเนี่ยที่หาจะไม่ได้
คือหลอดจังไร
เจ้าเคยกิน
เคยอยู่น้องกันไหม
ใส่
มีขายหลายคนมีเนาะ ผมไม่เห็นมันเหมือนเลย เขาจะว่าไม่ใช่
มันบอกแพ้เพียงเนาะ อะไรลูก มึงระวังนะระวังนะมดนะอย่าลงไปนะ มดนะมดนะ
โอ้ยตาหน่อยมากตาหน่อยมาก
มาเขา เด้อ
น้อยมาแล้ว
จ้าจ้า
แม่ว่าแม่ยายบีเราไปปลูกก๋วยเตี๋ยวใบเตย
ปลูกอยู่สวนใต้ปุ๋ยน้ำ
กูก็เหม็นแต่ว่า แต่ว่าเราประมาทตั้งไหนบ้าง นั่งลงนั่งลงเพชรนั่งลง นั่งลง เออ
ดี บีไอบีมาเถิดไปเอาใบเตยไง
ฉันได้ไปแล้วว่าจักมา
มันไปว่าจักไม้อะ
ฉันได้ไปแล้วว่าจักมา บัวจะได้ดี จะโอ้บัวจะได้ดี
แม่นวดบ่
โอ้ยแม่เจ้าคือไปนั่งอยุไก่แท้
นวดอยู่เขาบอก
คนที่โอ้ยได้เจ้าโต
ไปหาหมอขาขบวนไม่จัน
อืม
ไปลืมลืมขอตัวเลยมาไปมาเบิ่ง ไปหาหมอ
นั่นไงร้อยอยู่
ไม่เอา
แม่ว่า เสียงไม่เถา
เออ
หมอว่าแม่ย่านเป็นไตจิ
พูดน่ะรวยรวย
ขึ้นไปทั่วทีบแล้วเนาะว่าซั่นดอก ผมเหลือบางอย่างมันบ่แม่นดอกมันบ่ได้เป็นไตดอกแม่ย่างอยู่
ย่างดูหรอกมันไม่บวม
เลยฉีดยาเจ็บ หนึ่งสิ แล้วมันก็บอกว่าแม่เลย
ล้มก็เดินมันก็บวม
ลูกบอกหมอว่าให้บอกหมอว่าหมอตอบมาให้เราเป็นให้แน่
เราไปคือมานั่งนี่นะน้อย
นี่อะไรลูกอะไรคะ
น้อยน้อย นั่นน้อยมาหรอ
บัดนี้นั่น เขาก็ว่าหนวดที่แม่นวดแม่นวดเสร็จแล้วแม่เด้อ
มันสิโต
ไม่เอาไม่เอาไม่จับ
เอออย่าจับอย่าจับไม่เอาเออเออไม่เอาอย่าจับ
ตาน้อยมาเอาคนเลยเด้อตาน้อย